โรงเรียนบ้านกกค้อกกโพธิ์ ตั้งอยู่ที่ถนนอุดรเลย หมู่ที่สิบ บ้านโพแก้ว อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภู สีประจำโรงเรียน สีม่วงเหลือง วิสัยทัศน์ พัฒนาความเป็นเลิศทางวิชาการ สื่อสารสองภาษา ล้ำหน้าทางความคิด ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง คู่เคียงการใช้เทคโนโลยี สุขภาพดีใฝ่คุณธรรม ภายใต้การบริหารงานโดย นายวิทยวัฒน์ พัฒไทยสงฆ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวสุวรรณีทุ่มแหว และนายบัวจันทร์ประสงค์สุข รองผู้อำนวยการโรงเรียน
มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน หกสิบเอ็ด ท่าน นักเรียนทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก คน จำนวนนักเรียนเพิ่มขึ้นในทุกๆปี ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน ด้วยความยินดียิ่ง มาตรการการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน ของโรงเรียนบ้านกกค้อกกโพธิ์ มี เก้า มาตรการดังนี้ มาตรการที่หนึ่ง จัดจุดบริการรับส่งนักเรียนภายนอกด้านหน้าประตูทางเข้าโรงเรียน โรงเรียนมีการประชุมวางแผนเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน ในสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า Covid สิบเก้า โดยมีการจัดทำจุดเว้นระยะห่างบริเวณภายนอกด้านหน้าประตูทางเข้าโรงเรียน โดยมีครูเวร อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย และเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจร ช่วยจัดระเบียบการคัดกรองอุณหภูมิ มาตรการที่สอง มีการจัดเตรียมอุปกรณ์วัดอุณหภูมิร่างกาย โรงเรียนได้จัดซื้ออุปกรณ์วัดอุณหภูมิร่างกายจำนวน ห้า เครื่อง โดยใช้งบกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนข้อ ห้า กิจกรรมการจัดการเรียนการสอนทางไกลในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า Covid สิบเก้า เพื่อใช้ในการคัดกรองบุคลากร นักเรียน และผู้ปกครองที่เข้ามาติดต่อราชการก่อนเข้ามาภายในบริเวณโรงเรียน มาตรการที่สาม จัดทำมาตรการและแนวปฏิบัติ จัดเตรียมหน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้า เพื่อสวมใส่ก่อนเข้าโรงเรียน มาตรการที่ สี่ จัดให้มีจุดล้างมือ โรงเรียนจัดให้มีจุดล้างมือและอุปกรณ์ทำความสะอาดจำนวน เจ็ด จุด ได้แก่ บริเวณอ่างแปรงฟันอนุบาล บริเวณหน้าห้องน้ำป หนึ่ง บริเวณหน้าห้องน้ำป สอง บริเวณหน้าห้องน้ำป สาม บริเวณหน้าห้องน้ำป สี่ ป ห้า บริเวณหน้าห้องน้ำป หก และบริเวณแปรงฟันหลังอาคาร ห้า มาตรการที่ ห้า มีการจัดเตรียมห้องเรียนโดยเว้นระยะห่าง ยี่สิบ โต๊ะ กำหนดห้องเรียนละ ยี่สิบ คน โดยเว้นระยะห่างภายในห้องเรียน หนึ่งถึงสอง เมตร ตามมาตรการที่ทางราชการกำหนด มาตรการที่ หก มีการจัดทำสัญลักษณ์แสดงการเว้นระยะห่าง โรงเรียนจัดทำสัญลักษณ์แสดงการเว้นระยะห่างจำนวน สี่ แห่งได้แก่ หนึ่ง บริเวณประตูทางเข้าหน้าโรงเรียน สอง บริเวณหน้าเสาธง สาม บริเวณอาคารอนุบาล และ สี่ บริเวณร้านค้าสหกรณ์ มาตรการที่ เจ็ด ปฏิทินการดำเนินกิจกรรม Big Cleaning Day และรูปภาพกิจกรรม โรงเรียนได้ดำเนินกิจกรรม Big Cleaning Day ดังนี้ หนึ่ง การจัดทำปฏิทินการดำเนินกิจกรรม Big Cleaning Day ทุกวันศุกร์ ตลอด หนึ่ง ภาคเรียน สอง การดำเนินงานตามปฏิทิน การทำความสะอาด เพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนตลอด หนึ่ง ภาคเรียน มาตรการที่ แปด มีการประสานความร่วมมือ อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ผู้นำชุมชน เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเข้ามามีส่วนร่วม ทำหนังสือขอความอนุเคราะห์ บุคลากรจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนากลาง พร้อมทั้งอุปกรณ์วัดอุณหภูมิร่างกาย และอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน มาเป็นวิทยากรให้ความรู้ในเรื่องการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า Covid สิบเก้า ทำหนังสือขอความอนุเคราะห์ เจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลนากลาง เป็นวิทยากรให้ความรู้ในเรื่องการสุขาภิบาลอาหารแก่ผู้ประกอบอาหาร ทำหนังสือขอความอนุเคราะห์เจลล้างมือจากโรงงานน้ำตาลเอราวัณ เพื่อใช้ในจุดคัดกรองนักเรียน ครู ผู้ปกครอง และผู้มาติดต่อราชการทุกคน นายแพทย์เฉลิมรัตน์ เพียรพึ่งตน ผู้ปกครองนักเรียน สนับสนุนสีทาห้อง โต๊ะนักเรียน ยี่สิบ ชุด และสื่อการสอนอื่นๆ ให้แก่ทางโรงเรียน เพื่อสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนของทางโรงเรียน โรงเรียนได้รับการสนับสนุนเจลล้างมือจากคุณสำราญ คุณมาริวันสมงาม ผู้ปกครองนักเรียน และมาตรการที่ เก้า มีการกำหนดแนวทางการจัดการเตรียมการสอนเพื่อรองรับการเปิดภาคเรียนในช่วงสถานการณ์ ประชุมหารือในระดับโรงเรียน นำเสนอแนวทางการจัดการเตรียมการสอนผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษาและผู้เกี่ยวข้อง จัดรูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบปกติ ปฏิบัติตามมาตรการ หก ข้อปฏิบัติในสถานศึกษา ได้แก่ หนึ่ง วัดไข้ สอง ใส่หน้ากาก สาม ล้างมือ สี่ เว้นระยะห่าง ห้า ทำความสะอาด หก ลดแออัด จัดเตรียมห้องเรียน กำหนดห้องเรียนละ ยี่สิบ คน โดยเว้นระยะห่างภายในห้องเรียน หนึ่งถึงสอง เมตร ตามมาตรการที่ทางราชการกำหนด การเรียนการสอนเน้นการจัดการเรียนรู้ แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้โรงเรียนบ้านกกค้อกกโพธิ์ ขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม เก้า ข้อมาตรการในการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน ขอบพระคุณค่ะ